สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม เดอะรีเจ้นท์ ชะอำบีชรีสอร์ท ที่ชะอำ หลังจากกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวพาไปชมสระน้ำและชายหาด ของโรงแรมดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ รับประทานอาหารเช้านะครับ ตรงนี้ แต่นี่เลยเวลาละ เลยเวลาทานละ เขาเปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง ตอนเช้าคนก็เยอะอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณหนูแม่มครับ ไปไปดูกัน ไปดูกันครับ สระว่ายน้ำใหญ่ ใหญ่และสวยมาก เดี๋ยวดูตัวโรงแรมก่อน นี่ตัวโรงแรม โรงแรม เดอะรีเจ้นท์ ชะอำบีชรีสอร์ท เขาจะมีอยู่สองส่วน ใครเคยมาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้อาคาร เอ ล็อบบี้ นี่อาคาร บี มีทั้งหมดห้าชั้นนะครับ สระน้ำนะครับ ใหญ่เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวก็ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ จะได้ สบายตาสบายใจ ไม่ต้องกลัวรถติด พาเดินดูรอบๆครับ
เรียกเสียงป้าป้า พี่ก้องอ่ะเรียกก้องมากล้องเนี่ย ก้อง เนี่ยเรียกก้องมากล้องเนี่ยพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องมาแล้วพี่ก้องมาพี่ก้อง พี่ก้อง เนี่ยบ้าขึ้นรถไปเลย ก้องมาแล้ว พี่ก้องมาแล้วหนึ่ง
ตอนนี้จะลึกนะครับลึกสามเมตรตรงนี้ ลึกสามเมตรมีเส้นแดงๆมาออก
คือเอาอันนั้นอะไม้อันนี้ ยายยาว
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ พาชมนะครับพาชมบรรยากาศนะครับ รอบๆสระ โรงแรม เดอะรีเจนท์ รีสอร์ท สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยุวเรศครับบรรยากาศดีครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลย แดดร่มลมตกแต่ไม่มีฝนนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดู โรงแรมครับสูงห้าชั้นเอง บรรยากาศดีครับ อืม ต้นไม้เยอะด้วยครับ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนสวัสดีเพื่อนๆครับ ไลฟ์ครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมพาไปดูสระน้ำ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ สวัสดีจ้า ไหนใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ คุยกันได้นะมีมีไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ แชร์รูปอะไรให้ดูกันบ้างนะครับไปเที่ยวที่ไหนกัน ช่วงหยุดยาว ไปเดี๋ยวไปดูชายหาดหน่อยดีกว่า ที่นี่ก็เป็นชายหาดส่วนตัว ตรงนี้เป็นสระเด็กนะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ ท้องฟ้าครึ้มนะครับ แต่ไม่มีฝน อันนี้สระเด็กครับ เขามีสนามหญ้าเป็นสนามฟุตบอลด้วยตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นฟุตบอลเป็นโกหนู โกเล็ก ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหาร อ่าผมพาเดินดูรอบๆดีกว่า เดี๋ยวเดินดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไป ไปไหว้พระที่วัด วัดหลวงพ่อโต มั้ง ที่เป็นหลวงพ่อโต องค์ใหญ่อะครับ อันนี้บรรยากาศร้านอาหารริมชายหาด สวัสดีครับ อ้าวลงครับ ลงชายหาดหน่อย ลงชายหาดหน่อย ชายหาดส่วนตัว ไม่มีใครเล่นน้ำเลย อ๋อมี ทะเลยังบอกให้เราสู้สู้ นี่ครับทะเล โอ้ย กระเด็น สวัสดีครับทุกๆคนครับ เอ๊ะ คอมเมนต์ คอมเมนต์หายไปไหนเนี่ย สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ชายหาดนะครับ อยู่ที่ชะอำนะครับ โรงแรมเดอะรีเจนต์ รีเจนต์บีชรีสอร์ทชะอำนะครับ ตอนนี้ครับพามาดู พามาชมชายหาดทะเลส่วนตัวนะครับ ชายหาดส่วนตัว โอ้ย เปียกเลย ขึ้นก่อน เปียกแล้วครับ แต่ก่อนขึ้นข้างบนก่อนสวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ สวัสดีครับ นี่ เป็นไง เป็นไง <laughs> ผมหาคอมเมนต์ไม่เจอครับ คอมเมนต์มันหายไปไหนไม่รู้ ไป ขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวพามาดูป้ายโรงแรมก่อนว่าเรามาจริงนะ เดอะรีเจ้นท์ ชะอำ บีช รีสอร์ท มาจริงๆครับ นี่ เดอะรีเจ้นท์ ชะอำ บีช รีสอร์ท หัวหินชะอำ